พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก ศิลปะ สาระทัศนศิลป์
แผนภาพ แผนภาพคือภาพที่ช่วยอธิบายเรื่อง หรือแสดงถึงความสำคัญของสิ่งที่ต้องการอธิบาย ตัวอย่างแผนภาพนิทานเรื่อง กระต่ายกับเต่า นักเรียนครับ แผนภาพสามารถสื่อความหมายได้อย่างชัดเจน ก็ไม่จำเป็นต้องใช้อักษรประกอบแผนภาพนะครับ ตัวอย่างแผนภาพแสดงส่วนต่างๆของบ้านกระต่ายแสนสุข นักเรียนครับ การใช้อักษรประกอบแผนภาพ ช่วยทำให้แผนภาพสามารถสื่อความหมายได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวอย่างแผนภาพแสดงส่วนประกอบของเค้ก นักเรียนครับ แผนภาพช่วยอธิบายสิ่งต่างๆ ให้เป็นเรื่องง่าย รวมทั้งช่วยให้ผู้สร้างและผู้ชมแผนภาพจดจำรายละเอียดของสิ่งเหล่านั้นได้ดีขึ้นนะครับ